อุ๊บจ๊ะจ๋าหลุดพูดชื่อเต็มๆ ใครกันคือคู่พระนางพากันมุงมิงอยุธยา ฮือฮากันอีกครั้งเมื่อเพจบันเทิงอย่างเจ๊มอยร้อยแปดโพสต์ประเด็นตาดีเห็นนางเอกดังเพิ่งเลิกกับแฟนโผล่อยุธยากับคู่จิ้นสุดฮอต ชี้ทั้งกองเขารู้กันมานานคู่นี้ ไม่ใช่แค่พี่น้องธรรมดาแต่ไปหากันถึงบ้าน ทำเอาสายสืบพากันเดาให้อักษรย่อกันอย่างต่อเนื่อง งานนี้แอนนาและจ๊ะจ๋าพิธีกรในรายการเผ็ดมันบันเทิงได้รายงานข่าวข้างต้น ซึ่งทางจ๊ะจ๋าได้หลุดปากออกมาเต็มๆว่านางเอกคนนี้คือใคร ซึ่งเจ้าตัวได้เล่า คือต้องเริ่มพูดเรื่องนี้กันเลย เพราะมีการเปิดตัวกันแล้ว เพราะเราได้หลักฐานเรื่องนี้มาจากเพจดังขาประจำของเรา คือเพจเจ๊มอยร้อยแปด เพราะว่าเจ๊มอยนี้เขาเหมือนอยู่ในซอกกระโปรงซอกประตูรถหรือเปล่า ไม่ว่าจะอยู่แวดวงไหนเขารู้ทุกเรื่อง เขาบอกว่าตอนเล่นละครด้วยกันไม่อินมาก แต่ชอบพระเอกมากๆ ล่าสุด อีเมลเห็นทั้งคู่ไปอยุธยาด้วยกัน มุงมิงเชียว แต่คิดว่าน่าจะไปเรื่องงานแหละ แต่วันนี้นางเอกโสดแล้วนะ ถ้าหากจะกิ๊กกับพระเอกคนนี้ คิดแล้ว คิดว่าจะยินดีไหมนะ แต่จริงๆเรื่องนี้ทั้งกองเขารู้กันมานานแล้วนะ ว่าคู่นี้ไม่ใช่แค่พี่น้อง แต่ชอบกันจริงจังถึงขั้นไปมาหาสู่กันที่บ้าน แต่ถ้าเขาคบกันจริงก็จะทำใจ ซึ่งแอนนาได้บอกอ่านสองบรรทัดแรกคนคิดว่าเป็นเบลล่ากับโป๊ป แต่ขอบอกว่าไม่ใช่นะ ก่อนที่จ๊ะจ๋าจะสะกดคำในรูปที่มีคนใบ้มา ซึ่งอ่านว่ากองทัพและเบล ซึ่งแอนนาได้บอกเธอใบ้เพิ่มหรอ ได้ข่าวว่าพ่อกับแม่ไม่ปลื้มนางเอกเพราะอะไรรู้เปล่า เพราะว่าลูกชายเพิ่งเข้าวงการ เขากลัวเรตติ้งตกเลยบอกทำงานไปก่อนไหมลูก อย่าเพิ่งรีบโฟกัสเรื่องความรัก เพราะกลัวว่างานจะเสีย ซึ่งอย่างไรก็ตามก็ไม่รู้ว่าคู่พระนางที่ว่าจะใช่ทั้งสองคนจริงหรือเปล่า คงต้องรอติดตามกันต่อไปแล้วล่ะค่ะ